สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาทำความรู้จักกับคอนเซปต์ในภาษา JavaScript นะครับที่คนจะเป็น JavaScript Developer จะต้องรู้เลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆในการเขียน JavaScript นะครับ แล้วมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเขียน JavaScript ได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์อะไรบ้างนะครับที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปค้นหาไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยจะพามารู้จักว่ามันมีคอนเซปต์อะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อม ๆ กันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม มาพูดถึงคอนเซปต์แรกนะครับทุกคนนั่นก็คือ scope นั่นเองนะครับ scope แปลว่าอะไรนะครับ scope ก็คือแปลว่าขอบเขตนั่นเองนะครับ แล้วมันหมายถึงอะไรขอบเขตใน JavaScript นะครับ พูดง่ายๆก็คือขอบเขตที่เราเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวแปร ซึ่งในภาษา JavaScript เนี่ยมันจะมีขอบเขต สอง ประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ local scope นะฮะ แล้วก็ global scope นั่นเองนะครับ ซึ่ง local scope เนี่ยแปลง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตามชื่อมันเลยนะครับ ก็จะแปลว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงนะครับทุกอย่างได้ภายในขอบเขตนะฮะ หรือว่าภายในฟังก์ชันนั้นๆนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเรามีการสร้างฟังก์ชันขึ้นมา แล้วเรามีการสร้างตัวแปรข้างในฟังก์ชันนั้นเนี่ย ก็จะหมายถึงว่าตัวแปรตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ใน local scope หรือว่าอยู่ในขอบเขตของฟังก์ชันนั้นนั่นเองนะครับ ก็เราสามารถที่จะเข้าถึงขอบเขตของตัวแปรเนี่ยได้ภายในแค่เฉพาะฟังก์ชันนั้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ส่วนของ global scope นะครับก็จะต่างกันนะครับ global scope เนี่ยตามชื่อมันก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงตัวแปรจากที่ไหนก็ได้นะครับ โอเคครับ จากนั้นมาดูคอนเซปต์ที่ สอง นะครับทุกคนนั่นก็คือ async await นั่นเองนะครับ ซึ่ง async await เนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบนะครับที่เราสามารถใช้ในการจัดการกับ asynchronous code ใน JavaScript ได้นะครับ asynchronous code คืออะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือจะเป็นโค้ดที่มันจะไม่ทำตามลำดับขั้นตอนนะครับ ก็จะต่างจาก synchronous code ที่ทำงานตามลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับ ก็ในสมัยก่อนนะครับ ใน JavaScript เวอร์ชัน อี เอส ไฟว์ เนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการจัดการกับ asynchronous code โดยการใช้ callback นะครับ ทีนี้ถัดจาก callback นะครับก็จะเป็นในส่วนของ promise นะครับ ก็คือใน อี เอส ซิก นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับ ก็คือใน อี เอส เซเว่น นะครับ เขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็น async await นะครับ เหตุผลที่เราควรใช้ async await นั่นก็คือเราสามารถจัดการกับ asynchronous code ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้โค้ดของเราเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่กำลังเขียนโค้ดนะครับ ที่มันเป็น asynchronous เนี่ย อย่างเช่นการดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากให้เปลี่ยนมาใช้เป็น async await นั่นเองนะครับ มาดูคอนเซปต์ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ callbacks นั่นเองนะครับ ซึ่ง callback นะครับก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับ ต่อให้เราจะมีในส่วนของ async await มาแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องรู้ว่า callback เนี่ยมันคืออะไรนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือเวลาที่ฟังก์ชันเนี่ยมีการถูกเรียกใช้ใช่ไหมครับ มันจะต้องรอฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับทำงานให้เสร็จก่อนถึงจะ มีการ return ค่าอะไรบางอย่างกลับไปนะครับผม ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผมมีการสร้าง event ขึ้นมา ก็คือใช้ method add event listener นะครับ ผมก็จะดักจับ event click นะครับ ทีเนี้ยพอมีการคลิกปุ๊บ เราสามารถที่จะใส่ callback function นะครับ เพื่อบอกโปรแกรมเนี่ยว่าหลังจากที่มีการคลิกเกิดขึ้น หรือว่า event click เกิดขึ้นเนี่ย เราจะให้มันทำอะไรต่อ ก็ตรงเนี้ยมันจะเรียกว่า callback function นะครับ ก็คือฟังก์ชันเรียกกลับนะครับ หลังจากคลิกปุ๊บ ผมอาจจะให้มันมีการ alert ขึ้นมา หรือว่าเปลี่ยนสีหน้าจอหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ มาดูคอนเซปต์ต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือ closure นั่นเองนะครับ closure เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือ แปลว่าการปิดนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆครับ closure คืออะไรนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับ closure เนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ภายในฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง และเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชันภายนอกได้นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันที่อยู่ในฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะถูกเรียกว่า closure นะครับ จากนั้นมาดูคอนเซปต์ต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือ hoisting นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ hoisting เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ที่นักพัฒนาหลายคนนะครับมีความสับสนแล้วก็เวลาที่เขียน JavaScript เนี่ยเขาจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับคอนเซปต์นี้นะครับ ก็คือ hoisting หรือว่าแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยมันจะแปลว่าการยกหรือว่าการลอยตัวนะครับ ในภาษา JavaScript นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีการเรียกใช้ฟังก์ชันก่อนที่จะมีการกำหนดนะฮะ เราเนี่ยจะไม่ได้รับ error นะครับ ก็คือมันจะเป็น error uncaught reference error นะครับ เพราะว่า JavaScript เนี่ยมันมีการ hoisting เกิดขึ้นนั่นเอง ก็คือตรงเนี้ย JavaScript นะครับ มันจะมีการยกระดับตัวแปรแล้วก็การประกาศฟังก์ชันนะฮะ ให้อยู่เหนือขอบเขตปัจจุบันก่อนที่จะมีการประมวลผลโค้ดนั่นเองนะครับ จากนั้นมาดูคอนเซปต์ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ IIFE นะครับ หรือถ้าเป็นชื่อเต็มเนี่ยก็คือ Immediately Invoke Function Expression นะครับ อ่า ชื่อค่อนข้างจะยาวนิดนึง เขาก็เลยตัดมาเป็นสั้นๆนะครับ ก็คือ IIFE นะครับ IIFE เนี่ยก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันใน JavaScript ที่มันจะเรียกตัวมันเองทันทีนั่นเองนะครับ เวลาที่เรามีการสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะมีการใช้ IIFE นะครับ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยต้องการที่จะรักษาความปลอดภัยของ scope ของเรานั่นเองนะครับ ก็เราเนี่ยสามารถใช้นะครับ IIFE เพื่อป้องกันปัญหาการกำหนดตัวแปรได้นะครับ จากนั้นนะครับมาถึงคอนเซปต์สุดท้ายนะครับ ทุกคนนั่นก็คือ promise นะครับ หรือว่าคำมั่นสัญญานั่นเองนะครับ ถ้าแปลตรงตัวเลยนะนะครับ ก็ในภาษา JavaScript นะครับ เราสามารถใช้ promise นะครับ ในการที่เราจะจัดการนะครับกับ asynchronous operation ได้ หรือว่าการดำเนินการเขียนโค้ดแบบ asynchronous นะครับ ซึ่ง promise เนี่ยนะครับ มันจะมีสถานะนะครับ สาม สถานะด้วยกันนะครับ เวลาที่เรามีการใช้งานนะฮะ ก็คือจะมี fulfilled นะฮะ fulfill เนี่ยก็จะแปลว่าดำเนินการได้อย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ สถานะที่สองนะครับก็คือ rejected หรือว่าถูกปฏิเสธนะครับ ก็ในกรณีที่มีการดำเนินการล้มเหลว ก็อย่างเช่นการ fetch ข้อมูลมาแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นสถานะรอดำเนินการหรือว่า pending นะครับ ก็ จะอยู่ในสถานะเริ่มต้นเลยนะครับ ก็สถานะเนี่ยจะเป็นสถานะเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือจะยังไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่ได้ถูกปฏิเสธนั่นเองนะครับ ก็จะมี สาม สถานะดังนี้นะครับใน promise นั่นเองนะครับ ซึ่ง promise เนี่ยทุกคนจะได้เจอบ่อยเลยนะครับ เวลาที่ทุกคนเนี่ยต้องการเขียนโค้ดที่เป็น asynchronous นะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ในการจัดการกับในเรื่องของ asynchronous ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะครับได้รู้ว่าใน JavaScript นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเขียน JavaScript ให้เก่งนะครับให้เป็นคนที่เข้าใจภาษา JavaScript นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจคอนเซปต์เหล่านี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเขียน JavaScript ได้ดีมากขึ้นนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง patiphan phengpao Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ